ด้านปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็ยืนยันให้ความสำคัญเรื่องวินัยทางการคลังและจะไม่จัดทำงบประมาณขาดดุลเกินกว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่แบงก์ชาติกังวล ก็เป็นการเปิดเผยมาจากคุณอาริพงษ์ผู้ชอุ่มนะครับปลัดกระทรวงการคลังที่พูดถึงกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแสดงความเป็นห่วงการขาดดุลงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ไม่ต้องการให้สูงเกิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทโดยระบุว่ากระทรวงการคลังนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องวินัยทางการคลังโดยเฉพาะจะจัดทำงบประมาณแบบสมดุลภายในระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งมีการคำนวณค่าใช้จ่ายในการดูแลค่าครองชีพของประชาชน การจ่ายเบี้ยยังชีพ นโยบายประกันราคาพืชผลทางการเกษตรที่กระทรวงการคลังได้บรรจุไว้ในแผนงบประมาณระยะยาวอยู่แล้ว ดังนั้นการกำหนดกรอบงบประมาณเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่กำหนดไว้เดิมนั้น กระทรวงการคลังจะดำเนินนโยบายอย่างเหมาะสม โดยมีความเข้าใจดีว่าหากใช้นโยบายการคลังมากเกินไป อาจกระทบฐานะการคลังให้ไม่ยั่งยืนได้ โดยเมื่อรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ คงจะมีการหารือกันอีกครั้งภายใต้แผนการจัดทำงบประมาณแผ่นดินให้มีความสมดุลภายใน ห้า ปีครับ
คือเรื่องของการวินัยที่งบสมดุล ห้า ปีเนี่ยก็เป็นความพยายามที่ต้องการให้ดูว่ารายจ่ายประจำที่จะดำเนินการด้วย ค่าใช้จ่ายของบุคลากรหรืออะไรก็ตามหรือนโยบายที่มีการดำเนินการ ดูแลประชาชนเป็นประจำอยู่นะครับเช่น ประกันข้าวเบี้ยยังชีพอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันต้องอยู่ในงบประมาณที่สามารถบริหารได้จริงๆจังๆในระยะยาวก็คือถ้ามันมีถ้าค่าใช้จ่ายสิ่งที่มันเกินรายได้ของงบประมาณแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ ยั่งยืนในเรื่องของนั้นยั่งยืนได้ คือมันนั่นคือวิธีการที่กระทรวงคลังทำตอนนี้คือเราเราต้องการที่จะ ดูว่าเราทำได้แค่ไหนในเรื่องของรายจ่ายประจำแล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยอันไหนที่สำคัญและจะส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คิดว่าจะมีทางบริหารยังไงที่ทำให้เกิดขึ้นเลยแทนที่จะรอนะครับ
นอกจากนี้ครับกระทรวงการคลังได้วางแผนโครงการขออภัยครับวางแผนการลงทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานของประเทศโดยให้ความสำคัญในโครงการสาขาทรัพยากรน้ำและการเกษตรโดยใช้งบประมาณ หกแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทภายในระยะเวลา ห้า ปีจากงบลงทุนทั้งหมด สองจุดสอง ล้านล้านบาทเพื่อลงทุนในระบบชลประทานเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากที่ต้องสูญเสียงบประมาณปีละหลายหมื่นล้านบาทในการแก้ปัญหาดังนั้นการพัฒนาระบบน้ำของประเทศจะช่วยเพิ่มศักยภาพความเป็นอยู่ของประชาชนและจะมีผลต่อรายได้ประชากรเพิ่มขึ้นด้วยทั้งนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาแม้จะมีการตั้งงบประมาณในการลงทุนสาขาทรัพยากรน้ำและการเกษตรกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทแต่แผนดังกล่าวก็ยังไม่ชัดเจนเพราะขาดการทำงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนั้นจะเร่งการประสานงานระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถึงการพัฒนาระบบชลประทานระดับลุ่มน้ำให้เกิดผลโดยเร็วครับ